วัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมพระบูชารูปเหมือนรุ่นรุ่งเรืองนะครับ ของหลวงพ่อเหินปุญญเขตโตสำนักสงฆ์เทือกเขา เพชรพญาธารนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ผมจองไว้1องค์นะครับ ขนาด9นิ้วนะ เนื้อชนวนลมดำนะครับ จำนวนการสร้างเนี่ย99องค์นะครับโอ้โหกล่องมาเป็นแบบนี้เลยนะใหญ่มาก อ่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าผมได้ หมายเลขอะไรนะครับ กล่องใหญ่สุดๆเลยนะครับ โอ้โห ใหญ่จริงๆ โอ้โหห่อเป็นแบบนี้เลยนะปึ๊บ โอ้ย โอ้โห นี่ครับ องค์ใหญ่สุดๆเลยนะปึ๊บนี่ เดี๋ยวมาชมความสวยงามกันครับโอ้โห แน่นปึ๊ก โอ้โห ขนาด9นิ้วนะผมจองไว้สร้างแค่99องค์นะ เป็นเนื้อชนวนลมดำนะครับ โอ้โหใหญ่จริงๆนะครับ กดเปิดจองปุ๊บก็เต็มเลยนะครับรุ่นนี้ สร้างน้อยครับ โอ้โหนั่งบนโต๊ะเลยนะหลวงพ่อ เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆนะครับ โอ้ผมได้หมายเลข60นะครับนี่ หมายเลข60หมายเลขจะอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ครับ หน้าตักกี่นิ้วนะ หน้าตักหลวงพ่อก่อนเนาะ หน้าตักหลวงพ่อนี่โอ้โหเกิน9นิ้วนะ9นิ้วกว่านะ9นิ้วกว่า ตกเกือบ10นิ้วนะหน้าตักเกือบ10นิ้วนะครับ หน้าตักเกือบ10นิ้วนะ เดี๋ยวมาดูฐานนะครับ ฐานนี่11นิ้วนะ11นิ้วโอ้โหฐานล่างนี่ ฟุตหนึ่งพอดีเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับแล้วก็หมายเลข โอ้โหใหญ่จริงๆ ทำเหมือนมากนะรุ่นนี้ครับนี่ครับด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ด้านข้างเป็นแบบนี้โอ้โหหนักมากครับ ด้านหลัง นี่ครับด้านหลัง ปึ๊บ โอ้โห นี่ ดูด้านล่างนะครับ จำนวนการสร้าง99องค์เท่านั้นนะครับ โอ้ด้านล่างจะเป็นแบบนี้นะครับ ไอฐานนะครับนี่ปึ๊บ เดี๋ยวมาลองชมกันอีกมุมหนึ่งนะครับ สำหรับพระบูชาอ่ะเดี๋ยวมาดูความสูงของ รูปเหมือนรุ่นนี้นะครับโอ้โห สูงประมาณนะครับ19นิ้วนะครับ สูงประมาณ19นิ้ว โอ้ใหญ่จริงๆนะครับหน้าตักเกือบ10นิ้วแล้ว โต๊ะนี่12นิ้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ นี่ เนื้อชนวนลมดำนะครับ จำนวนการสร้างเพียง99องค์เท่านั้นนะครับมีหมายเลขกำกับทุกองค์นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับนี่หน้าเหมือนหลวงพ่อมากๆเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ นี่ จะมีชื่อหลวงพ่อแล้วก็เลขอยู่ด้านล่างนะครับนั่งอยู่บนโต๊ะนะครับ ก็เปิดจองแป๊บเดียวเต็มนะครับสำหรับรุ่นนี้ สวยงามครับ โอ้โห หนักมากๆเลยนะครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับ พระหนักนิดนึงนะครับนี่ นี่ สุดยอดมากครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใน EP ต่อๆไปครับสวัสดีครับ